กราบสบายดีพี่น้องเมื่อทุกผู้ทุกคนเนาะ โอเคทุกคนมื้อนี้เขาจะพาทุกคนมาใส่เบ็ดแล้วก็ ตึกเบ็ดเนาะทุกคนเนาะ ตกปลาแล้วก็วางเบ็ดไว้เนาะทุกคน เมื่อกี้เราใส่ไว้เรียบร้อยแล้วเนาะทุกคนเนาะใส่เบ็ดไว้หั่นแล้วก็ ใส่นี่แล้วก็ขึ้นไปถึงพุ่นเนาะ แล้วก็มานั่งตึกเบ็ดอยู่นี่ค่ะ เดี๋ยวเราไปเช็คเบิ่งเบ็ดเบิ่งเนาะว่าจะถือบ่เนาะ เดี๋ยวเอาเหยื่อไปพร้อมเลย มีสายเข้มเนาะทุกคนเนาะ แต่บ่ฮู้ว่าจะถือบ่ นี่เนาะทุกคน สายตึง เดี๋ยวขอจกเบิ่งก่อนเนาะว่ามันจะถือปลาหรือบ่ เป็นปลาลาดเนาะ นี่ไซส์ พอดีงามเนาะ นี่ มันมานตัวเล็กแห้งมานพี่น้อง นี่ ไซส์ใหญ่ๆสวยๆเนาะ เป็นปลาลาดหรือว่าปลากระทิงเนาะ สวยงามสวยงามพี่น้อง นี่ คันนี้เนาะ นี่พี่น้อง นี่เนาะทุกคนเนาะ ตัวแรกแห้งม่านของเราเนาะเดี๋ยวเราขอเอาใส่ถุงก่อนทุกคน นี่ เดี๋ยวไปเบิ่งกันหลังต่อไปเนาะ เดี๋ยวมาเช็คเบิ่งอยู่นี่เนาะทุกคน โอ้ตัวนี้ก็สายตึงพี่น้อง ตัวนี้ก็ตึงพี่น้องนี่ ถือถือบ่ตัวนี้โอ้ถือพี่น้องถือถือ สงสัยเป็นปลาลาดเนาะหรือว่าเอียน เอ้า โอ้หลุดซ้ำ โอ้ มันปลาอย่างวะ ยันเป็นปลาขาวเนาะพี่น้องเนาะ ดึงมาแล้วหลุดซ้ำ โอเคเดี๋ยวเบิ่งตัวนี้ต่อ นี่ก็บ่ถือ บ่ถือซ้ำเนาะทุกคนเนาะสองหลังนี้โอ้เสียดายเลย โอเคเดี๋ยวไปเบิ่งตัวใหม่เนาะโอเคเนาะทุกคนเนาะเราก็ขึ้นมาทางเทิงพี่แล้วเนาะ นี่เดี๋ยวจะน้อยเราจะขี่เรือขึ้นไปยามอยู่ฟากนั้นเนาะ เดี๋ยวมาเบิ่งกัน ตัวนี้ก่อนว่ามันจะถือบ่ สายตึงอยู่ทุกคน มีลุ้นอยู่เนาะ มีลุ้นมีลุ้น อืมอ้าวกระสูบทุกคนอ่าฮะกระสูบน้อยเนาะนี่ปลากระสูบน้อยนี่มันมาเนาะตัวที่สองนี่อือหือเดี๋ยวขอใส่เหยื่อปะไว้ก่อนเนาะโอเคเนาะทุกคนเราก็ข้ามมาทางฟากเมืองนี้แล้วเราจะยามโดยใช้เหือเนาะเธอนี้นี่ทุกคนมาเบิ่งกันตัวนี้เนาะว่าจะถือบ่นี่คือว่าบุคิงเนาะตัวซ้ายมันยาวเนาะอืมถือทุกคนปลายังอืมปลาดุกปลาดุกลาดทุกคนปลาดุกลาดน้อยเนาะนี่ใส่น้อยปลาดุกลาดเนาะทุกคนเนาะหรือว่าปลาดุกนาเนาะนี่อืมมันมาเนาะนี่ทุกคนปลาดุกเดี๋ยวผมขอปลดใส่ถุงก่อนเนาะทุกคนเนาะนี่เนาะเสกเบิ่งมานี่ทุกคนออกมานอกปลาอย่างเนาะโอ้โหทุกคนปลาคอ <laughs> ปลาคอกลางทุกคนนี่ปลาช่อนปลาช่อนกลางใส่น้อยเนาะนี่มันมาเดี๋ยวเอาใส่ถุงก่อนเนาะทุกคนคนมาเบิ่งตัวนี้เนาะโอ้สายแข็งกักเลยทุกคนแบบนี้ต้องร้อยเนาะแบบนี้เนาะกดมันก่อนเนาะอะไรเนาะนี่จับอยู่นี่เดี๋ยวขอปลดสายก่อนเนาะนี่ทุกคนว้าวเรียบร้อยนี่เกือบเกือบตายแล้วทุกคนถึกโดนเติบแล้วเนาะว้าวสุดยอดพี่น้องนี่ปลาไหลปลาไหลโอ้โคตรมาเนาะปลาไหลแม่น้ำเงียบทุกคนนี่ปุดใหญ่ใส่ใหญ่นี่นี่โคตรใหญ่เนาะคนเนาะโอเคเดี๋ยวเอาขอปลดใส่ถุงก่อนเนาะทุกคนซิกมึงตัวนี้พี่น้องสายตึงเนาะ โอ้ปลาดุกพี่น้อง ใส่ใหญ่ใส่ใหญ่ อืม ว้าว โอ้โหโคตรสวยพี่น้อง ปลาดุกใส่ใหญ่เนาะ อือหือ ปลาดุกนาพี่น้อง ปลาดุกลาดเนาะ อือหือสวยงามสวยงาม เดี๋ยวขอปลดใส่ถุงกันเนาะ เรียบร้อยพี่น้อง ปลาลาดเนาะ อืม มันพันไปลึกป่านี่นะ อืม เนาะ ใส่ง่ายอยู่เนาะ ปลาลาดเนาะ ใส่ง่ายเติบอยู่พี่น้องเลย นี่เนาะมัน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 เนาะ เดี๋ยวเอาใส่ถุงก่อนพี่น้อง วันนี้ทุกคน อืมปลายัง ปลาลาดทุกคน ปลาลาดใส่น้อยเนาะ อือหือนี่ ปลาลาดใส่น้อยทุกคน อืม มันมามันมาเนาะเดี๋ยวขอปลดใส่ถุงก่อนเนาะ เดี๋ยวมาเช็คเบิ้งทุกคนเนาะ เห็นแต่สายตึงออกมานอกพี่ทุกคน เอาเบิ่งก่อนเด้อ ปลาลาดเนาะทุกคนเนาะนอกมันพันอยู่นอกนี่ ใส่ง่ายตัวนี้เนาะ อืม ว้าวทุกคน ใส่ง่ายเนาะ นี่ เดี๋ยวขอดึงออกก่อนทุกคนเนาะเพราะว่ามันพันอยู่ โอเคมันมาเนาะ ร้อยพี่น้อง ปลาดุกพี่น้อง นี่ ปลาดุกใหญ่เนาะ ปลาดุกลาดใหญ่พี่น้อง ขอจับหน่อยทุกคน ว้าว ว้าวพี่น้อง ปลาใหญ่พี่น้อง มันมามันมานี่ เดี๋ยวขอปลดใส่ถุงก่อนเนาะ โอเคเนาะทุกคนเฮาก็ยามเบ็ดลงมาได้รอบหนึงแล้วเนาะเดี๋ยวเราจะเบิ่งว่าเราจะได้หลายส่ำใดเนาะรอบรอบแรก นี่ทุกคนรอบแรกของเราเดี๋ยวทอกเลยเนาะอื้อหือนี่พี่น้องปลาดุกสามสองตัวดุกสามตัวเนาะพี่น้องเนาะนี่นี่ปลาลาดเอียนตัวหนึ่งเนาะเอียนใหญ่ตัวนี้เนาะมันมาเนาะเดี๋ยวจังไงเราจะกู้เบ็ดแล้วก็กลับบ้านเนาะทุกคนเนาะเพราะว่าตอนนี้ก็ใกล้จะค่ำแล้วเนาะเดี๋ยวเรานั่งท่าจังน้อยแล้วเราก็จะกู้เบ็ดขึ้นไปถึงพู้นเลยเนาะเดี๋ยวจึงสรุปบัตรบัตรท้ายเนาะว่าจะได้หลายปานใดเนาะมื้อนี้เนาะอืมก่อนกลับบ้านทุกคนปลาลาดคนใหญ่หางกระทึกเนาะใส่เมื่อกี้นี่กำลังว่าจะกู้เบ็ดกลับบ้านเนาะนี่พอดีได้ตัวสุดตัวพอดีได้ตัวหนึ่งเนาะก่อนกลับบ้านพี่น้องคนใหญ่ตัวนี้อ๋อที่ถูกนี่คนมาเนาะคนใหญ่เลยตัวนี้พอดีกู้เบ็ดกลับบ้านเนาะโอเคเดี๋ยวขอเก็บตัวนี้แล้วก็กู้เบ็ดกลับบ้านก่อนเนาะทุกคนเนาะเดี๋ยวจะกู้เบ็ดขึ้นไปถึงเนาะเบ็ดเรายังอยู่ถึงโอเคเนาะทุกคนเราก็กู้เบ็ดเก็บเบ็ดเป็นที่เรียบร้อยเนาะเดี๋ยวมาเบิ่งรอบอันเรากู้เบ็ดได้เอี้ยนพี่น้องเอี้ยนตัวบักใหญ่เอี้ยนสองตัวเนาะนี่ตัวหนึ่งพี่น้องนี่เอี้ยนใหญ่สองตัวเนาะตัวนี้ใหญ่พี่น้องนี่โคตรใหญ่เลยอ๋อถือถั่วพุ่นทั้งใหญ่ทั้งยาวพี่น้องเอ้ยพุ่นน่ะนี่นะสองตัวเนาะพี่น้องเนาะแล้วก็ปลาลาดน้อยอีกอันสามสี่ตัวเนาะเราไม่ได้ถ่ายเนาะเพราะว่าเราฟ้ากู้เบ็ดเพราะว่ามันค่ำแล้วทุกคนตะเวนก็ลึบภูแล้วเนาะนี่เดี๋ยวจะถ่ายเอี้ยนสองตัวนี้ให้เบิ่งเนาะ อืมอันนี้เป็นเอียนใหญ่ที่ว่าเขาได้หอบแรงเนาะหาก็ได้เมื่อกี้นี้เนาะนี่อืมพี่น้องขุดง่ายคนนะมักยาวว้าวโอ้โหแล้วก็เอียนน้อยตัวนี้ แล้วก็ปลาลาดที่เขาได้เมื่อกี้นี้นี่เนาะนี่เป็นปลาที่เขาได้ตอนเขาทอกกันเนาะเอียนวันนี้สรุปเขาได้สามตัวเนาะเอียนเนาะนี่ใส่ซูซี่เนาะตัวนี้ใหญ่กว่าหมู่พี่น้องโอเคเนาะทุกคนเนาะถ้าผู้ใดมักคลิปแบบนี้ก็อย่าลืมฝากกดไลค์กดแชร์ที่สำคัญฝากกดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้คอยเฮ็ดคลิปต่อๆไปเด้อทุกคนเด้อโอเคคลิปนี้ไปแล้วกลับบ้านก่อนทุกคนบ๊ายบาย